สวัสดีค่ะ มาพบกับหนูแดงนะคะเซลฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้จะพาพี่ๆมาชมเอเวอเรสต์นะคะ แต่ง luxury car เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นรุ่นอะไร แล้วก็ตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับคันนี้ที่พี่ๆกำลังเห็นอยู่นะคะ จะเป็นตัวรถนะคะ Everest Sport ตัวเพิ่มแพ็กเกจนั่นเอง ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ 1,580,000 บาทนั่นเอง และสำหรับคันนี้นะคะ สีเดิมๆของเขาจะเป็นสีขาวมุกนะ ราคาจะบวกเพิ่มอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ รวมราคาตัวรถนะคะ ที่ยังไม่รวมชุดแต่งเนี่ย จะอยู่ที่ 1,592,000 บาทค่ะ คันนี้บอกเลยว่าตกแต่งได้ออกมาดูแพงมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัว Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนะคะเขามีในส่วนของตัวกล้องรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ แล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่เพิ่มเข้ามาบอกเลยค่ะว่าคันนี้นะคะถือเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่น่าใช้นะคะสำหรับตัวขับ 2 นั่นเองค่ะ มาดูกันเลยว่าคันนี้เขามีตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากจุดแรกเลยนี่ค่ะ กระจังด้านหน้าค่ะพี่ๆสำหรับกระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าของชุดวิกเตอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้ลูกค้าออกแบบพิเศษปกตินะ ถ้าเป็นกระจังรุ่นนี้เราจะเห็นใช่ไหมว่า เขาจะมีแบบว่าเป็นสีดำเงาแบบว่าล้วนๆเลยนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นตัวม้าแต่คันนี้ค่ะ เรามาดูจากด้านหน้ากันก่อนเลย ลูกค้านะคะสั่งติดสติกเกอร์เพิ่มเข้าไปเป็น 3 สีนะคะ เป็น three-tone เลยนะ มีในส่วนของสีเหลือง สีเขียว สีแดงแบบนี้พอติดเข้าไปค่ะทำให้ตัวกระจังเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น และยิ่งติดตัวม้าเข้าไปนะคะ ก็ยิ่งทำให้ตัวกระจังเนี่ยดูหล่อมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับตัวไฟ 3 จุดนะคะ แล้วไฟที่ติดมากับกระจังคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นไฟสีขาวค่ะ สีเดียวกับไฟ C-clamp นะคะที่มาจากโรงงานกันเลยค่ะพี่ๆ เป็นไง แค่ตัวกระจังก็หล่อโดดเด่นดูมีมิติแล้ว เดี๋ยวมาดูชุดครอบด้านหน้ากันต่อนะคะสำหรับชุดครอบด้านหน้าค่ะ คันนี้นะคะลูกค้านะคะเลือกเป็นชุดครอบวิกเตอร์นะคะเวอร์ชันที่ 2 ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นชุดแต่งนะคะที่ฮอตฮิตเลยนะสำหรับตัวชุดวิกเตอร์นะคะนี่เลยก็ทำเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็สีนะคะ Nano Grey ที่เรา wrap ไปนั่นเองค่ะปะเรามาดูกันในส่วนของสีกันต่อ อย่างที่หนูแดงบอกเมื่อกี้เลยค่ะ ว่าสีคันนี้นะคะ ไม่ได้เป็นสีที่มาจากโรงงานนะคะ เป็นสีที่ลูกค้านะคะทำการสั่ง wrap สติกเกอร์แบบรอบคันนั่นเองค่ะสติกเกอร์เกรดพรีเมียมด้วยนะคะมีรับประกันให้ 3 ปีค่ะพี่ๆและลอกฟรีตลอดชีพด้วยสำหรับสีรถของคันนี้นะคะ ถ้าเป็นชื่อศัพท์ของเขานะก็คือจะเป็นสี Nano Grey นั่นเองนะคะ จะเป็นสีเทาที่ออกนมๆนะคะ จะมีความละมุนนะคะกว่าตัวเทาแรปเตอร์นะคะ หรือว่าเทาแลมโบนะคะที่พี่ๆจะเห็นกันนะ พี่ๆก็สามารถเลือกได้ค่ะสีเทานะคะ ก็มีให้เลือกหลายเฉดสีเลยสำหรับสีนี้ก็ทำให้ตัวรถนะคะ ดู luxury นะคะ ดูแพงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาเรามาดูในส่วนของช่วงล่างกันต่อค่ะพี่ๆสำหรับช่วงล่างคันนี้นะคะทำการเปลี่ยนแม็กยางด้วย งานแม็กนะคะจะเป็นแม็กขอบ 20 ของ A Vampire ค่ะ สีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ รัดมาพร้อมกับยางโตโยไท Open Country AT เป็นดอกยางที่เน้นวิ่งนะคะ ในถนนดำนะคะ ทางเรียบๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าก็ต้องใช้เป็นตัวนี้เลยเนาะเพราะว่าเสียงจะดังน้อยที่สุดนะคะ ในยาง 3 ตัวนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะลูกค้าก็หั่นยางแก้มขาวออกมาแบบนี้เลยนะคะ สเปคยาง 275/55 R20 นั่นเองค่ะพี่ๆ ซึ่งถ้าเป็นสเปคนี้นะก็สามารถใช้ได้กับความสูงเดิมของตัวรถแบบนี้ได้เลย หรือเป็น step load ก็ได้เช่นเดียวกัน ก็ได้ทรงหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ มาเรามาดูในส่วนของด้านข้างกัน ด้านข้างนะคะก็จะติดตั้งนะคะ ตัวเบ้ามือจับเป็นสีดำเงาแบบนี้ติดคิ้วกันศาสตร์นะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะ เตรียมส่งมอบกันนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้าง ด้านท้ายนะคะ เริ่มจากด้านบนเลยนะ ก็จะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะคะ ที่เป็นของชุดวิกเตอร์ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี่เลยเป็นคาดไฟท้ายแบบ full set เลยนะคะของคาเยนนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ ตัวอักษรนะคะเอเวอเรสต์เวลาถอยหลังเวลาเบรกเนี่ยค่ะก็มีไฟมาด้วย แล้วก็นี่เลย อันนี้จะเป็นในส่วนของชุดแต่งนะคะ ที่ไม่ได้มาจากโรงงานนะ ถ้าอยากได้เซตนี้นะคะ ก็สามารถแจ้งหนูแดงได้เลยว่าเอาเป็นไฟคาเยนเนาะหนูแดงเอาแบบ step เต็มๆแบบนี้เลยก็จะได้ตัวทรงไฟนะคะ ที่หล่อเต็มแบบนี้เลยค่ะ และในส่วนของด้านท้ายพี่ๆมาดูกันคันนี้เขามีมิติค่ะ ชุดครอบกันชนท้ายด้านหลัง เป็นของวิกเตอร์ค่ะพี่ๆแต่คันนี้เห็นอะไรไหมท่อค่ะ ปกติเราจะเห็นว่าเป็นสีเดิมๆจากโรงงานก็คือเป็นโครเมียมใช่ไหมหรือพ่นเป็นสีดำแต่คันนี้ลูกค้าสั่งพ่นท่อนะคะ เป็นสีทองเนาะทองทองเหลืองๆนะคะพี่ๆนี่เลยอย่างที่หนูแดงบอกไปเลยนะว่า ในส่วนของตัวชุดแต่งอะค่ะพี่ๆมันสามารถตกแต่งนะคะ ตามความชอบของพี่ๆได้เลย แต่ต้องบอกก่อนนะว่าทรงท่อของเขาเป็นตัวท่อหลอกนะคะ ไม่ได้ใช้งานได้จริงนะ แต่คันนี้ค่ะ เขาติดตั้งท่อจริงเข้าไปด้วย นี่เลย ติดตั้งเป็นตัวท่อคู่ออกข้าง HKS ปลายคาร์บอน เรียกได้ว่าเป็นชุดแต่งอีกจุดหนึ่งเลยนะคะ ที่ลูกค้าจะต้องเปลี่ยนกันเลยนะคะสำหรับเอเวอเรสต์นะคะ หล่อมากๆไปเราไปดูรอบคันกันอีกสักทีหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้หากพี่ๆชื่นชอบนะคะ อยากได้รถแต่งหล่อๆแบบนี้ค่ะ อย่างที่แดงพูดทุกคลิปเลยว่าชุดแต่งแต่งได้กับรถ Everest ทุกรุ่น ตั้งแต่ Everest 10 Everest Sport Everest Titanium Everest Wildtrak ไปจนถึง Platinum เลยก็สามารถเลือกรับชุดแต่งแบบนี้นะคะ ไปแต่งกับรถของพี่ๆได้เลยค่ะ หากอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะที่เบอร์ 092 545 5322 นะคะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแค่อยู่ประเทศไทย แล้วก็ทำงานที่ประเทศไทยซื้อรถกับหนูแดงได้แล้วนะคะ มาปรึกษากันก่อนเนาะอยากได้แบบไหนนะคะ ก็มาพูดคุยกันก่อนนะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ